ไฟแช็กจุดไฟได้ยังไง เวลาเราจุดไฟแช็กแค่ใช้นิ้วหมุนเฟือง แล้วกดปุ่มเบาๆ ก็จะมีไฟติดพลึบขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ อยากรู้กันไหมว่าไฟแช็กจุดไฟได้ยังไง หากเราต้องการจุดไฟก็จะต้องมีเชื้อเพลิง และประกายไฟ ส่วนประกอบหลักของไฟแช็กแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ ระบบจุดประกายไฟและช่องบรรจุเชื้อเพลิง ในช่องบรรจุเชื้อเพลิง จะบรรจุของเหลวที่ติดไฟง่ายเอาไว้ ซึ่งปกติจะนำก๊าซบิวเทนมาอัดความดันให้อยู่ในรูปของเหลว แต่เวลาใช้งานบิวเทนก็จะเปลี่ยนสถานะไปเป็นก๊าซ ไฟแช็กที่เราเห็นกันบ่อยๆ เป็นไฟแช็กที่ใช้เฟืองล้อเสียดสีกับถ่านไฟแช็กซึ่งเป็นโลหะผสมที่เรียกว่าเฟอโรซิเลียม เมื่อหมุนเฟืองล้อให้เสียดสีกับถ่านไฟแช็กก็จะเกิดประกายไฟ เมื่อประกายไฟไปเจอกับก๊าซบิวเทนที่ปล่อยออกมา ก็จะทำให้เกิดเปลวไฟนั่นเอง ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดทุกๆอย่างกันเลยนะครับ ฝากบอกเพื่อนให้มาช่วยกันติดตามด้วยนะครับ